ในที่สุดกัปตันตู่ก็พาสายการบินแห่งชาติเข้าสู่ปลายทางศาลล้มละลายโดยแนวทางการฟื้นฟูกิจการอันดับแรกสุดคือต้องการให้การบินไทยพ้นจากการเป็นรัฐวิสาหกิจโดยให้กระทรวงการคลังขายหุ้นจาก 51% ให้เหลือ 47% และเมื่อสัดส่วนของกระทรวงการคลังลงเหลือต่ำกว่า50%จะส่งผลให้สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยถูกยุบไปตามกฎหมายพรบแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ 2543 ผลที่ตามมาคือทำให้พนักงานของบริษัทไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานในช่วงการดำเนินการตามแผนฟื้นฟูที่อาจจะต้องมีการปรับลดพนักงานลดหรือยุบบางตำแหน่งงานรวมถึงลดสิทธิประโยชน์และสวัสดิการอื่นๆบางประการของพนักงานตามที่สหภาพเคยคัดค้านมาก่อนหน้านี้แต่ทนแรงเสียดทานไม่ไหวจำต้องยอมรับบทอวสานของสหภาพการบินไทย สำหรับสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยนั้นก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2522 ตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พ.ศ. 2518 ต่อมามีการแยกย่อยมีทั้งสหภาพพนักงานการบินไทยสหภาพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินและสหภาพแรงงานพนักงานฝ่ายช่างต่อมาพ.ศ. 2534 รสช.ปฏิวัติยึดอำนาจและยุบสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจทั้งหมด ต่อมามีการประกาศกฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2534 พนักงานการบินไทยจึงได้รวมตัวกันก่อตั้งสมาคมพนักงานรัฐวิสาหกิจขึ้นโดยมีกัปตันประกอบสุขหวานเป็นนายกสมาคมคนที่ 1 ต่อมาปี พ.ศ. 2543 รัฐบาลนายชวนหลีกภัยได้ยกเลิกพระราชบัญญัติแรงงานพนักงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ปี พ.ศ. 2534 และประกาศใช้พระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ปี พ.ศ. 2543 แทน และเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2543 ใช้ชื่อว่าสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยและถึงนับตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบันสหภาพการบินไทยมีอายุ 41 ปีมีประธานสหภาพมาแล้ว 5 คน คือ 1. นางแจ่มศรีสุขโชติรัตน์ต่อด้วยนายสมศักดิ์ศรีนวลและกลับมาเป็นนางแจ่มศรีอีกครั้งต่อด้วยนายดำรงไวยคณีนายสุกิจลบบำรุงและจ่าสิบโทนเรศพึ่งแย้มประธานสหภาพคนปัจจุบันที่เพิ่งรับหน้าที่ 17 มกราคม 2563 ที่ผ่านมา ผลงานที่นอกเหนือการเป็นตัวแทนพนักงานเรียกร้องกับนายจ้างนั้นปรากฏในช่วงการเมืองเข้มข้นที่เกิดกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกลุ่มคนเสื้อเหลืองมีบทบาทสำคัญในช่วงพ.ศ. 2548 ถึง 2552 โดยเดือนสิงหาคม 2551 สหภาพการบินไทยพร้อมกับสหภาพรัฐวิสาหกิจอื่นๆเช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการประปาคสมก.ท่าเรือรถไฟประกาศนัดหยุดงานเพื่อกดดันให้รัฐบาลทักษิณลาออก ต่อมาในวันที่ 19 พฤษภาคม 2557 สหภาพการบินไทยแถลงการปฏิบัติการยึดคืนอำนาจอธิปไตยเพื่อปฏิรูปประเทศไทยร่วมกับกปปส.ไล่ล่ารัฐมนตรีและนัดหยุดงานตามมติสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์โดยใช้สิทธิการลางานตามระเบียบบริษัทขณะที่ประธานสหภาพในขณะนั้นระบุว่าการบินไทยขาดทุนซ้ำซากเพราะนักการเมืองเห็นแก่ตัวเขมือบผลประโยชน์ให้พวกพ้อง อย่างไรก็ตามไม่มีใครคาดคิดว่าสหภาพบินไทยที่แข็งแกร่งผ่านร้อนหนาวมา 41 ปีจะถึงบทสุดท้ายต้องปิดฉากลงไปในรัฐบาลชุดนี้